เมืองแห่งทะเลภูเขา สุดหนาวในสยาม ดอกไม้งามสามฤดู ถิ่นที่อยู่อริยสงฆ์ มั่นคงความสะอาด สวัสดีค่ะ ดิฉัน นักศึกษาวิชาทหารหญิงกนกวรรณโสประดิษฐ์ ชั้นปีที่ สาม
กระผมนักศึกษาวิชาทหาร จิรพัฒน์วรรณา ชั้นปีที่ สาม ในวันนี้เรามาอยู่ที่ไหนกันครับ
วันนี้นะคะเราอยู่กันที่วัดสมเด็จภูเรือมิ่งเมือง ตำบลหนองบัว อำเภอภูเรือ จังหวัดเลยค่ะ ส่วนด้านหลังเรานะคะ ก็จะเป็นอุโมงค์พุทธประวัติของพระพุทธเจ้า ประวัติที่แสดงภาพวาดของพระพุทธเจ้า ประวัติที่มีความสวยงามค่ะ
วัดสมเด็จภูเรือมิ่งเมือง เป็นวัดสวยตั้งอยู่ท่ามกลางทะเลแห่งขุนเขา ในตำบลหนองบัว อำเภอภูเรือ จังหวัดเลย เดิมมีชื่อว่า วัดพระกริ่งปวเรศ เป็นพระอารามที่สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ทรงพระราชทานเงินซื้อที่ดินสำหรับสร้างวัดแห่งนี้ขึ้นมา มีสถาปัตยกรรมแบบล้านช้างประยุกต์ แต่ยังมีความวิจิตรงดงาม และเข้ากับธรรมชาติโดยรอบได้เป็นอย่างดี ตอบโจทย์สำหรับสายบุญแสวงหาความเงียบสงบ และกลิ่นอายธรรมชาติอันบริสุทธิ์ค่ะ ด้านในโบสถ์ยังมีแผ่นไม้แกะสลัก ประดับอยู่ตามฝาผนัง เป็นลวดลายที่สะท้อนให้เห็นถึงศิลปะอันประณีตอ่อนช้อยอย่างชัดเจน นอกจากนี้ภายในวัดยังเป็นที่ประดิษฐาน พระนอนที่แกะสลักจากหินหยกจากเมียนมา รวมถึงรูปปั้นพญานาคที่หัวบันไดหน้าโบสถ์ที่แกะสลักจากหินแม่น้ำโขงด้วยเช่นกัน ไม่ว่าจะมองไปที่มุมไหน ก็จะมีแต่ความสวยงาม ที่สำคัญยังออกแบบมาให้เข้ากับป่าเขารอบๆ ได้เป็นอย่างดี ใครที่มีโอกาสมาเที่ยวเลยแล้วแล้วก็ อย่าลืมแวะมาทำบุญ และชมสถาปัตยกรรมอันงดงามของวัดสมเด็จภูเรือมิ่งเมืองกันด้วยนะคะ